ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะมา ชวนทุกคนนะครับ มาดูการ เตรียมเมล็ดพันธุ์ที่จะเพาะ วันก่อนนะครับนี่เราได้ ได้ไม้แดงมาครับไม้แดงแล้วก็เอาไป คลิปหัว แล้วก็เอาไปแช่น้ำอุ่นๆนะครับพอจะมือจับเข้าไปแล้วทนได้นะครับ เป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับ เช้ามาก็เช้านี้นะครับนี่ดูสิเมล็ดจะอิ่มเลยฮะนี่แทบจะโผล่หัว ที่ผมได้เรียนรู้มาบ้างก็คือ ก็ มาหว่านใส่ที่แปลงเตรียมแปลงเพาะนะครับ แปลงนี้นะครับ ก็จะทำให้ท่านดูเลยนะครับ อันนี้ครับ ก็หว่านไป ก็พยายามอย่าให้เม็ดมันอยู่ติดกันนะ เผื่อเวลาที่เราจะ ได้ เอาออกไป เพาะอีกนะครับ นี่ครับหว่านในแปลง ที่ผมได้มานี่ก็อยู่ประมาณทั้ง สี่ห้าร้อย นะครับเราไม่มี ไม่ได้เอาไปทำลงดินไม่ไม่ได้เตรียมแปลง นะครับก็นี่หว่านไป แปลงที่หนึ่งครับ มาก็ทางนี้ เตรียมไว้ หว่านไปนะครับนี่ ไม่กี่วันนะครับก็จะงอกนะครับ ก็คาดว่าอันนี้ ไม้แดงนะครับผมผมไม้แดงเป็นไม้ที่สวยมาก นะครับ ต้องใช้กระบะ สามกระบะแล้วกันโอ้ พอเขาอิ่มน้ำครับมันมันเหมือนจะงอกง่ายนะครับ งอกได้ง่าย นี่ นี่ พอพอหมดแล้วนะครับ ก็จะเอา ดินโรยเข้าไปหน่อย ดินนี้ก็เป็นดินที่เตรียม เตรียม โรยกลบหน้าสักหน่อยแล้วกันนะครับ บางที่เขาก็ใช้ทรายเลยนะครับง่าย ทรายนะครับ ผมก็ อยู่ในป่าแบบนี้ นี่ดินขุยมะพร้าว ลงทุนหน่อยต้องลงทุนบ้างนะ สาม สามแปลง อันนี้ก็เพาะก่อนค่อนข้างจะหนาหน่อยนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการรดน้ำ รดไปก็จะเห็นเม็ดเลย นะครับ สักหน่อยก็จะเอา เอา ฟางครับ ฟางที่เตรียมไว้ รักษาความชื้นไว้นะครับ นี่ นี่ครับ ซึ่งก็จะใช้เวลา ไม่กี่วันนะครับอย่างที่ทราบ นะครับก็ หลังจากนั้นก็จะรดน้ำทุกวันนะครับรดน้ำทุกวัน เดี๋ยวตอนงอกก็ มาชมกันอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ